ตอนนี้ผมอยู่ที่บริษัทพรีไซครับโรงงานผลิตหม้อแปลงที่อยู่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งของหม้อแปลงไฟฟ้านะครับน้ำหนักของเจ้าชิ้นนี้เองเนี่ย30 กิโลกรัมครับโอ้โหเรียกว่าถ้ายกเองเนี่ยผมยังยกไม่ไหวเลยนะครับแต่ที่นี่มีตัวช่วยครับที่มาช่วยในการเคลื่อนย้ายจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งให้มีความปลอดภัยและสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างคล่องแคล่วนั่นก็คือ RobotX ครับ บางทีการมีตัวช่วยก็ดีกว่าที่จะต้องออกแรงเองนะครับหม้อแปลงไฟฟ้าชิ้นแค่นี้ยังหนักนับ 10 กิโลกรัมแต่ RobotX หรืออีกชื่อที่รู้จักในวงการคือ AMR ก็สามารถยกเคลื่อนย้ายได้แบบสบายๆจากจุดนี้ไปจุดนั้นจากจุดนั้นไปอีกจุดหนึ่งจะหนักแค่ไหนถ้าไม่เกิน 500 กิโลกรัม RobotX จัดให้ได้ไม่มีขัด ก็คุณสมบัติของ RobotX หรือ AMR รุ่น WS 500 จัดเต็มจริงๆ นอกจากความสามารถในการบรรทุกสิ่งของที่บอกไปก่อนหน้า ยังเสริมด้วยนวัตกรรมสุดล้ำทั้งระบบเซ็นเซอร์นำทางรอบทิศที่ทำให้การเคลื่อนที่มีความแม่นยำแถมคล่องตัวกว่าระบบแถบแม่เหล็กรุ่นเก่ายืดหยุ่นมากขึ้นด้วยหุ่นยนต์สามารถกำหนดจุดรับส่งได้เพียงเจ้าหน้าที่กดปุ่มรับออเดอร์ตอบโจทย์ผู้ประกอบการที่ต้องการนวัตกรรมที่เข้ามาช่วยยกระดับในการผลิต
AMR เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการปรับปรุงโรงงานผลิตหม้อแปลงของเรานะครับ ซึ่งเป้าหมายค่อนข้างจะท้าทายมากนะครับ คือเราต้องการจะเพิ่มการผลิตหม้อแปลงในพื้นที่เดิมเนี่ยขึ้นมาถึง 6 เท่า โดยใช้เทคโนโลยีเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ ซึ่งหมายความว่าในพื้นที่เดิมบุคลากรเท่าเดิมนะครับทำยังไงถึงจะผลิตได้มากถึง 6 เท่านะครับ ดังนั้นเนี่ยนอกจากการมีเครื่องจักรใหม่ ๆ แล้ว กระบวนการขนย้ายชิ้นงานนะครับ ให้มันมีการไหลอย่างต่อเนื่องเนี่ยคือเรื่องสำคัญ ดังนั้นเนี่ย AMR มันเป็นสิ่งที่จะมาตอบโจทย์นั้นนะครับ ต่อให้มีเครื่องจักรที่ทันสมัยมากมายนะครับ แต่ถ้าไม่มีระบบขนย้ายนำชิ้นงานหนึ่งไปสู่หน่วยงานผลิตอีกหน่วยหนึ่งนะครับ กระบวนการเหล่านั้นเนี่ยมันก็ติดขัด
ยังไม่หมดยังเสริมความล้ำไปอีก ระบบความปลอดภัยด้วยเซ็นเซอร์อัจฉริยะ หากมีอะไรผ่านหรือตัดหน้าระหว่างเคลื่อนที่ ระบบนี้จะสั่งการให้ RobotX หยุดแบบไม่มีอะไรกั้น หยุดเคลื่อนที่ทันทีไม่มีชน ป้องกันอุบัติเหตุภายในจุดทำงานได้อย่างดีเยี่ยม นวัตกรรม AMR หรือ RobotX เป็นนวัตกรรมรุ่นใหม่ที่ KSI Solution บริษัทในเครือ TKK Corporation นำเข้ามา ซึ่งมีประสิทธิภาพตอบโจทย์บริษัทชั้นนำที่ต้องการนวัตกรรมอัจฉริยะมาเป็นตัวช่วยในการผลิต RobotX ยังเป็นหุ่นยนต์ประหยัดพลังงาน ชาร์จ 1 ครั้งใช้เวลาเพียง 2 ชั่วโมง และออกมาปฏิบัติหน้าที่ได้ยาว 8-12 ชั่วโมง โดยเมื่อพลังงานใกล้หมด RobotX ยังกลับมาชาร์จตัวเองได้อีกด้วย ตอบโจทย์ผู้ใช้งานแบบสุดๆ ปรับตัวให้ก้าวทันเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าไปในแต่ละวัน ได้ทั้งยกระดับสินค้า ธุรกิจสามารถเดินหน้าต่อไปได้ และก้าวไปข้างหน้าได้อย่างต่อเนื่อง
ผมมั่นใจว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเราคาดการณ์อยู่ 3 4 5 มิติด้วยกันนะครับเรื่องของการลดต้นทุนความรวดเร็วในการผลิตความปลอดภัยการขยายกำลังการผลิตกลไกหนึ่งในการควบคุมระบบอัตโนมัติคือคุณภาพนะคุณภาพนั้นต้องเป็นไปตามขั้นตอนที่ต้องการมันถึงจะตอบโจทย์ทั้งหมด ตอนนี้ก็เป็นการเติบโตไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ยังไม่ถึง 6 เท่าก็จริงแต่ว่ามันก็เริ่มใกล้ๆ 3 เท่าละ 3-4 เท่านะครับอนาคตก็คงจะเป็น 6 เท่าในภายใน 1 ปีครับ
ไม่ใช่แค่รับเทคโนโลยีใหม่เท่านั้น ผู้ใช้งานเองยังได้ปรับตัวให้ทันเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไป สามารถพัฒนาระบบให้ทำงานได้สอดคล้องกับการทำงานภายในองค์กร เรียนรู้นำจุดเด่นมาใช้ และปรับแก้จุดด้อยให้การใช้งานไม่ติดขัดจนได้ผลปลายทางที่ยกระดับการทำงานได้ตามเป้าหมายนั่นเอง
เมื่อพนักงานทำงานเสร็จนะครับก็วางเสร็จบนสายพาน ที่รองรับไว้ จากนั้นรถ AGV ของเราจะเรียกมาอัตโนมัติเลยครับด้วยสัญญาณมารับ พอรับเสร็จพนักงานก็กด confirm ครับว่าโอเคนะไป station ไหน รถก็จะนำคอยตัวนี้ไปส่งโดยอัตโนมัติ ซึ่งสามารถให้เราทำงานด้วยความต่อเนื่องครับและไม่มีหยุดแล้วก็ไม่ต้องรอ งานทุกอย่างจะเป็น flow เข้าไปทำเสร็จออกมาวางวางเสร็จไปทำงานอื่นได้ต่อเลย ทางเราทำให้เครื่องจักร 12 เครื่องครับ มันคุยกันเองทำให้มันออนไลน์ เวลาทำเสร็จเราไม่ต้องทำอะไรครับ เสร็จเอาออกมารถจะมาโดยอัตโนมัติ
นวัตกรรมและระบบ automation เองเป็นส่วนสำคัญครับที่ทำให้ข้อจำกัดถูกแก้ไขลงไปได้ครับทำให้ธุรกิจสามารถก้าวไปสู่เป้าหมายได้ใกล้เคียงมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงยังสามารถวางแผนธุรกิจสู่อนาคตได้อีกด้วยครับ